เมน ทันทันตอนเด็กๆที่แบบว่าโรงเรียนเขาจะแบบ ให้ให้ฝากเงินวันละห้าบาทป่ะ
ทัน
แล้วเราพาตังค์มาเท่าไหร่
วันละสิบบาท
สิบบาทที่ไหนตอนปหนึ่งกูพาไปห้าบาท
หนูพาไปสิบบาท
วิมึงเก่าเลยเคยจะเล่าให้ฟังว่าตอนเด็กๆเราตอนปหนึ่ง เขาจะมีแบบออมเก็บที่โรงเรียนอะวันละห้าบาทเด็กทุกคนเขาเรียกว่าออมเงินโรงเรียนอะธนาคารธนาคารโรงเรียนเออ
ธนาคารโรงเรียน
เขาบอกว่าอ่ะออมกันคนละห้าบาทเราอะอยากออมมากเลยนะแต่ว่าด้วยความที่มาให้ตังค์ไปห้าบาทบางวันก็สามบาทออมวันละห้าบาทก็คือ
ไม่มี
<laughs> ไม่ต้องกินข้าวแล้วนะ <laughs> อยากให้เข้าใจตรงนี้ถ้าคุณครูที่ปหนึ่งที่ผ่านมาเห็น
มีช็อตนี้ด้วยช็อตที่ ให้บริจาคอะแต่ว่าเราไม่เคยบริจาคเลย
เออแล้วแบบแบบโรงเรียนมันจะมีแบบงานนู้นงานนี้
สนับสนุนงานโรงเรียนเออเขาเรียกว่าวันเด็กใช่วันเด็ก
งานวันเด็กงานอะไรเงี้ยจะชอบแบบว่าเอ้ยมีซองให้ร่วมบริจาคนะอะไรเงี้ย
ร่วมบริจาค มาขอมาไม่เคยได้
หรือ
แล้วต้อง
หรือถ้าไม่
แล้วต้องเอาตังค์ตัวเอง
ไม่ใช่บริจาคก็คือ
เอาตังค์ตัวเอง
ห้าบาทแต่คนอื่นอะ
ใช่เอาตังค์ตัวเองบริจาคนะ
คนคนอื่นคือเท่าไหร่รู้ป่ะ
ร้อยหนึ่งสองร้อยคือตอนนั้นก็คือ
ร้อยหนึ่งสองร้อยห้าร้อยแต่บ้านเราคือ
ห้าบาทสิบบาท
เป็นเศษอะแบบ
เป็น อายนะเว้ย
โคตร เออจริงแต่คือแบบว่า ตอนนี้คือไม่มีตังค์จริงแต่ตอนเนี้ยคือมาเด็กมาฝากคนละห้าบาทให้สิบบาทเลย เออ
ให้สิบเอ็ดบาทเลยให้มันเพิ่มมากกว่านั้นเนี่ย
ก็เก๋าไปหน่อยมึงอะ
เออ